โย่เจอกันอีกแล้ว อันนี้แคะหูโคตรยาก เห็นไหมขี้หูอยู่ในนี้ ข้างนอกก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวจะแงะให้ดู เห็นไหม อันนี้คือในส่วนที่กินยาละลายไขมันก็จะขับออกมาอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็นแผ่นเป็นแผ่น เห็นไหม โอ้ ใครที่กินยาละลายขับไขมันในเส้นเลือดก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้เรามาถึงตอนสำคัญ ขี้หูของเจ๊เมืองทองเนี่ย ก็จะเป็นเหนียวเหนียวแน่นๆ แล้วก็แน่นเอียดอะ โอ้โห แล้วทุกครั้งเนี่ยที่เราแคะเรางัดขึ้นมาได้ แล้วก็เสียบซ่อมแล้วก็หมุนเนี่ย มันก็จะเจ็บทุกครั้งอะ ตอนนี้เราก็ต้องหาทางที่จะหามุมแคะก่อน โอ้ย เอ๊ะ โอ้ยงัด งัด โอ้ย โอ้ น่าจะเหนียวอยู่ โอ้โห ข้างในไม่รู้จะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไงดีวะ ลองดูตรงนี้เจอแล้วที่จะแซะแล้วก็เสียบ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเลื่อนมุมหน่อย โอเค ถึงแก้วหูละ เอาละ ครั้งแรกอยากจะใช้ตัวเนี้ย คีบแล้วออกมาแต่กลัวว่ามันจะขาดตอน ตอนนี้เลยขอหมุนทีเดียวดีกว่า ผมเสียบเข้าไปแล้ว แล้วก็เริ่มหมุน ช่างใหม่ๆในตอนหมุนนี่ให้ตัวเหล็กมันอยู่ตรงกลางผนังระหว่างหูนะครับ อย่าให้ไปชิดผนังหูไม่งั้นเจ็บมาก แต่ตอนที่มันหมุนแล้วไปถึงด้านในแก้วหูยังไงก็ต้องเจ็บครับ ถึงข้างในแก้วหูแล้ว นี่ไง เป็นไง ทำอย่างนี้ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าตอนที่เราจะแซะแล้ว ให้มันเจ็บน้อยที่สุดแล้วนะ มันต้องแซะให้รอบๆก่อนนี่ไง ใหญ่ดีไหม
แผ่นใหญ่เนาะ
อยากกินไหม
อืม
กินเถอะก็ของเรากันเองคนกันเอง
เอากระดา
กินไปเถอะเขา
นห่อไว้
เอาไหมจะเอาเก็บไปชิงโชคใช่ไหม
อืม
ถามจริงเหรองี้เก็บไปทำไมทุกครั้งเนี่ย
เก็บไว้สักพักก็ทิ้ง
เราจะเก็บไปเพื่อ
ก็ไปดู
ไปดูเล่น
มันจะได้หายคัน
ดูแล้วหายคันได้
อืม
นี่เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันใหม่นะครับ ดูขี้หูตัวเองแล้วหายคันได้
แผ่นยาวๆเนาะ
รู้ไหม มีคนชอบมาดูคลิปหนีตอนแคะหูด้วย พอหลังจะรวมคลิปหนีอย่างเดียวแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาดู เอียงโอเคโอเคเอียงนิดโอเค เอียงอีกนิดโอเค อันนี้มันเหลืออยู่แผ่นนิดเดียวนะครับ ที่ทำอยู่แต่แผ่นเล็กๆ เอ้า กระเด็นไปไหนแล้ววะหลุดละ นี่ไง <laughs> หลุดแล้วมันเกือบกระเด็นออกไปข้างนอกเห็นไหมเห็นไหม เสร็จตอนนี้เราจะล้างหูแล้ว
แคะคนเดียวไม่มีทางออกนะ
ถ้างี้แค่คนเดียวออกได้ไงก็ไม่ใช่ได้ตังค์หนีสิ
อืม
เนี่ยแหละฟ้าเขาสั่งมาแล้วว่าให้หนีมาเสียตังค์กับไงอะ เอียงไปก่อนนะให้น้ำยามละลายขี้หูห้ามเอียงกลับมานะเดี๋ยวน้ำยามไหล เอียงไว้เอียงไว้เอียงไว้ ทนเอาไว้ก่อน บอกให้เอียง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไหนๆตรงนี้มันก็ อันนี้แล้วเอาไปล้างขี้หูตรงนี้เลย ล้างไขมันไม่ใช่ล้างขี้หู เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นไขมัน เสร็จละออกละออกหมดละ อ่ะ เดี๋ยวก็เกาไอ้ไขมันที่มันติดๆนิดๆหน่อยๆออกไม่หมด เป็นไงเป็นไง ตกลงร้านเหล้าร้านอาหารอะไรนี่เขาต้องปิดหมดเลยกะ
อืม ก็เปิดแล้วเหล้าเปิดมามันไม่ได้ขายนี่
อ๋อแล้ว เด็กเขาจะไปทำมาหากินอะไรกันนะ
เด็กมันก็จะกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะ <coughs> มันมีไม่กี่คนอ่ะ อยู่บ้านมันก็มีกินนะมั่ง
ไม่รู้ ถ้าเขามีกินเขาจะมาทำงานเหรอ
ก็ไม่รู้ว่ามันก็จะกลับบ้านอยู่แล้ว อยู่บ้านมาแค่คนสองคน พ่อแม่เขาไม่ให้กินมั้ง
ยังมีที่นาที่ไร่อยู่อะเนาะ โย่ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำยาเอาไอ้นี่ไปซับให้ที่ตรงแก้วหูให้ อุตส่าห์จะให้มันเป็นละลายไขมันในตรงขอบแก้วหูเนี่ย นี่ไง เป็นไงอย่างนี้ดีขึ้นใช่ไหม สบาย
อืม
ปีนี้หงีอายุอะไรแล้วนี่
ทายดูดิ
83
บ้า
เอ้าแก่ไปเหรออ่ะนั่นเหลือ79ก็ได้
อืม
79ก็แก่อยู่ดีแหละ
อืม อืม
เอ๊ะอีออฟมันมีลูกกี่คนเนี่ยหรือว่ายังไม่มี
ยัง
น้องมันชื่ออะไรนะ
เบล
ไอเบลมีลูกแล้วเหรอ
อืม
กี่คน
สาม
โอ้ อะไร อีก๊อฟมันทำอะไรอยู่ อี
ไม่รู้เมียมันไม่ยากอะ
ผมว่ามันนั่งมองหน้ากันอย่างเดียวแล้วมันคิดว่าจับมือแล้วจะท้องแบบในหนังแน่เลยเราไปบอกมันดีๆดีกว่ามั้ง หรือว่ามันอยากไม่อยากมีกันวะ โย่ พอปลายสำลีโดนแก้วหูงี้เพลินไหม
อืม
ใช่ไหมบอกแล้ว เราก็จะปั่นให้เพลินอีกสักพักหนึ่ง เราจะได้เก็บตังราคาใหม่แพงๆ <laughs> โอ้ สุดยอดโย่ เดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันต่อว่าจะมีเยอะเหมือนข้างนี้ไหม แคะหูโคตรยากโย่มาเจอกันอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวก่อนปรับมุมกล้องอีกรอบโอเค โอเค นี่หงีเอาเล็บแคะเองไปแล้วเหรอ
อืม
เก่งนี่เอาเล็บขูดคนเดียวก็ได้
คันไง
วันหลังก็ไว้เล็บยาวหน่อยสิจะได้ไม่ต้องมาร้านตัดผม
จะไปแคะได้ออกเองไหม
ตอนนี้ผมพยายามแซะ เห็นไหมเนี่ย บิดกล้องมาให้เห็นที่เราจะพยายามแซะกันครับ เห็นไหมมุมตรงนี้เราต้องแซะตรงนี้ขึ้นมา มันไม่ได้เป็นขี้หูแผ่นแบบที่เราคิดนะครับ เพราะว่ามันขาดตอนไปก็เลย มองไม่เห็นที่จะเป็นแผ่นๆแล้ว เราจะแซะขึ้นมาแล้วก็ใช้ส้อมแล้วก็เสียบเข้าไปอะครับ อันนี้เราอ่อนบางเล็กหนึ่ง ดูแล้วไม่น่าจะใหญ่โตเหมือนกับข้างโน้น แต่ก็ยัง ครึ่งด้านในเนี่ยมีน่าจะเป็นขี้หูรอบๆอยู่อะครับ ตอนนี้เราพยายามขยับเข้าไปโอเคถึงแก้วหูละ อันนี้เราจะใช้ส้อมเสียบทีเดียวขอให้หลุด ส้อมเราจะเสียบเป็นลึกที่สุดเลยนะครับแล้วเราก็จะค่อยๆหมุน ตอนนี้ลากเอาออกมาแล้วครับพยายามทำให้ซ่อมอยู่ตรงกลางนะครับ ค่อยๆหมุน ไปถึงแก้วหูแล้ว อีกนิดนึง โอ้ไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ย ตายละ ถึงแก้วหูด้านในแล้วครับแน่นมาก โอ้ยตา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 ยไม่เจ็บนะ โอเคหลุดโย่ นี่ไงโอ้ยดีนะไม่ชนแก้วหูอะ หลุดออกมาแล้วอ่ะนี่ดูอี
โอ้ก็เยอะเหมือนกันเลย
<laughs> แล้วคิ้วหงีเป็นไรอ่ะถูกวาดเอาเหรอ
อืม
แล้วทำไมไม่เขียนเอา
เขียนได้ยังไง
ขี้เกียจเขียนเลยสักสาวร
อืม ไม่ดี
ก็ดีอ่ะ ดูแล้วเหมือนชินจังดี
ทำมาหลายปีแล้ว
จริงเหรอ
อืม
สวยได้เพราะไอเนี่ยใช่ไหม
อืม ถ้าไม่สักก็หน้าขาว
มงกุฎ น่าจะได้มีมงกุฎใช่ไหม ตอนนี้เราล้างหูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปขูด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  อ้อข้างนอกนี่ก็มีน้ำอยู่นะครับนี่เอาก็มาขูดเห็นไหมขี้หูตรงเนี้ยเป็นแผ่นๆนี่เห็นไหม โดนพวกนี้มันก็ละลายหมดอ่ะ แสดงว่าข้างขวานี่แค่ถนัดนะครับสามารถ อาเจ๊เมืองทองนี่สามารถแบบเอามือไป เทเล็บอะไปแค่ออกมาได้ครึ่งหนึ่งเหลือไว้ครึ่งให้เราแค่ นี่เวลาน้ำยามันอยู่ในหูอย่างนี้แล้วเอานี่เกาๆแล้วหงีรู้สึกไงมั่ง
ดี
เพลินดีใช่ไหม เห็นไหมบัวตายไกวล้มเลยอ่ะ นั่นเดี๋ยวนะ คิดถึงอาโผเมืองทองกับกูตอกเลยนะ
อืม
สองคนนั้นก็ชอบแคะหูอ่ะ ดีนะก็ไม่เข้าฝัน กูผาแล้วเรียกผมไปแคะ <laughs> เห็นไหมมีเศษขี้หูข้างนอกด้วย ใช่ไหมโอ้สุดยอด ผมจะทำปลายแหลมๆเพื่อที่จะไปซับ ตรงบริเวณขอบแก้วหูนะครับแล้วก็เอา ไขมันที่มันละลายออกมา แต่ดูเหมือนมันจะติดกันเป็นแผ่นแล้วมันจะมีเศษเล็กเศษน้อยนิดเดียวเองนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร อย่างน้อยก็ ขี้หูก็แทบหมดแล้วก็โล่ง แล้วก็สบาย ใครยังไม่รู้ความโล่งสบายเป็นไง ก็ต้องลองมาเสียตังค์แคะกันดูเองนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนเลยสุดลิ่มทิ่มประตูนี่เน่คุยโม้ละแซ่บ รีบกันมาตอนนี้เลยครับอีกหน่อยผมรวยแล้วผมจะขึ้นราคาอีก <laughs> ส่วนใครที่อยากให้ผมลงโฆษณาให้ผมคิด300 บาทนะครับถ้าวันหนึ่งคลิปดังมีคนดูเป็นแสนนะก็ได้โฆษณาไปทั่วประเทศเลยนะครับ เอาฝังไว้ใน วิดีโอนี่เลย300ติดต่อผมมาเลยครับ อยากให้โฆษณาเป็นป้ายเป็นอะไรเอามาบอกได้เลยนะครับ อันละ300 300จะเป็นคลิปเป็นอะไรก็ได้ครับหรือเป็นแผ่นป้ายอย่างเคยเห็นไหมเวลามันขึ้นมาปุ๊บบางทีก็ขึ้นเป็นโฆษณาเลยแล้วข้างในเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่งละถึงจะไม่มีตัวนั้นแต่ก็ได้เห็นตรงโฆษณาละ300 บาทผมเอาแค่นั้นพอ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม โฆษณาจะดูไม่ดูไม่เป็นไรอะผมไม่ใส่ใจละ ตอนนี้ทำเพื่อความสุขของแฟนคลับอย่างเดียวละ โย่ติดตามกันคลิปหน้าบาย ตกลงจะเอาขี้หูเก็บกลับบ้านจริงเหรอ
ใช่
<laughs> เอาไปทำไมเนี่ย
ไปดู
เอาไปดูแล้วหายคันได้
เออ
คนอะไร
ถ้ามันไปดูก็ดูมันหลอก เอาไปดูเรื่องรู้ว่าออกจริง
จริงอ่ะ คิดได้ยังไงอ่ะ
หอมอ่ะ
นี่ไงเขากำลังเอาให้กล้องมาดูอยู่เนี่ย
อายเขาอายเขา
ไอ้ทำไมอ่ะใหญ่อ่ะ